ดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหลาจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเอ็ด เลยค่ะ ในเล่มวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ เด็กๆดูค่ะตัวอย่างเขาให้เด็กๆทำ ลูกศรนะคะ เป็นวงกลมนะคะ ทำเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชเริ่มจากอะไร อย่างตัวอย่าง หนึ่งจุดหนึ่ง เริ่มจากเมล็ด แล้วก็เป็นต้นอ่อน แล้วก็วนมาเป็นต้นใหญ่ แล้วก็ออกฝัก แล้วก็กลายเป็นเมล็ดนะคะ ดังลูกศร หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ให้เด็กๆช่วยกันคิดและทำตามเลยค่ะ ต่อมาข้อหน้าที่ หกสิบสอง ให้เด็กๆนำคำจากกรอบที่อยู่ด้านบน มาเติมแผนภาพวัฏจักรที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ ให้ถูกต้อง ต่อมาที่สาม เขาให้นักเรียนบอกปัจจัยที่ช่วยในการกระจายของพืชไป ได้ในพื้นที่ไกลๆนะคะ ก่อนเด็กๆจะทำในข้อนี้เด็กๆมาดูความรู้ที่คุณครูเตรียมมาค่ะ เด็กๆดูค่ะ การกระจายของเมล็ดนะคะ จะอาศัยอยู่สี่ปัจจัยด้วยกัน อันที่หนึ่งเลยก็คืออากาศ ลมพัดพาไป อย่างเช่น ดอกไม้ ดอกหญ้า หรือดอกพืชต่างๆนะคะ เมื่อแก่ก็จะมีลมพัด แล้วก็ลอยไปในอากาศไปร่วงในสถานที่ต่างๆ แล้วงอกเป็นต้นใหม่นั่นเอง อันที่สองก็คืออาศัยสัตว์พาไป อย่างเจ้ากระรอกไปกินผลไม้ แล้วก็คาบไปที่รังไปกิน แล้วก็ไปทำเม็ดตกไว้เกิดในพื้นที่ต่างๆนั่นเอง อันที่สาม อาศัยแรงน้ำพาไป อย่างเช่นผลไม้ ที่ปลูกอยู่ข้างแม่น้ำ เมื่อร่วงลงน้ำก็จะลอยน้ำไป แล้วก็ไปขึ้นในสถานที่ต่างๆ อันที่สี่ อาศัยแรงดีดของฝัก อย่างภาพคือเมล็ดต้อยติ่ง เมล็ดต้อยติ่งนะคะ เมื่อแก่จัดเม็ดก็จะแตก ก็คือมันก็จะทำให้เมล็ดกระเด็นออก แล้วก็กระจายไปขึ้นบริเวณต่างๆนั่นเอง เด็กๆฟังความรู้จากคุณครูและเด็กๆกลับมาทำหน้า หกสิบสาม ในข้อสามใหญ่นะคะ เขียนเป็นข้อๆส่งคุณครูนะคะ สุดท้ายคุณครูฝากงานนะคะ คุณครูเคยสอนส่งคลิปไปในคลิปแรกๆ ให้เด็กๆทำแผนภาพวัฏจักรชีวิตของพืช รบกวนเด็กๆทำส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะเช็คคะแนนค่ะ สวัสดีค่ะ